สบายดีป้าลุง พบกับช่องบ่าวรุ่งป้าลุง มาเบิ่งบานประตูป้าลุงเอ้ย แม่นกับลุงป้าลุงเอ้ย ไม้หยังหั่น ลืม
ไม้แคน ไม้แคน
ไม้แคน
ไม้แคนป้าลุงเอ้ย
ไม้แคนงามแจ่ง
มาแล้วเฮาอยากให้มันงาม เฮาก็ทาสีเอาเนาะ
เออ ทาสี
ใส่สีลงเอา
เอาสีสแลกมาใส่ก็งามแหละ
ใส่สีเคลือบเงา
เออ
ได้จักอันแหละ
เจ็ด
สาม 21 ไปนะ
21 นำบานน้อยเนาะ
21
บานน้อย 21 ลืมเลยเนาะ ลืมซ้ำ
3 7 กับ 21
กับ 3 ได้เท่านั้นก็ไล่เอา สาม เก้า เก้า
ข้างละเก้า ทางหน้าอีกสาม
21 ใบ
ช่างเพิ่นก็ลดเป็นที่เรียบร้อยพุ่นเว้ย
นี่เขาอยู่ได้
ได้ ก็เขานอนลง นอนลง
ดึง ดึง
เออ
เสี้ยน
อันน่ะ บ้านน้อย 21 บ้านใหญ่
ไล่เลยนะ เราไล่นะ
บ้านน้อย 18
21
21
เอาอะไรไม่ เอาอะไร
ลองดู ได้จักอันเนี่ย
ได้ 17
ได้ 17 อันพุ่นลุงเอ้ย งานแถวปากซองเฮาพุ่นลุง บ้านใหญ่เอาไปแล้วเนาะ
มาแล้วขึ้นรถแล้วบัดนี้ ได้ ได้ แม่น อ๋อ เป็น
มันเหลือ มันเหลือ
ได้
ช่างมันกำลังเลือกให้ป้าลุงเอ้ย ยังอีกประมาณจักสิจักอัน
ได้หล่ออีกคันหนึ่ง
เบิดแล้ว เพิ่นก็สิเอาไปใส่รถป้าลุงเอ้ย
ไปขึ้นรถ
ได้บาน ได้ไปเหลือเอาอีก
เลือกดูลุง ถามให้
ไปแล้ว
ไปแค่แหละ
17 ไปแล้วก็ 16
16
ไป 16
9 17 16
มีหลายแบบหลายขนาดเลย โอ้ ลายแบบนี้คือสิแพงบ่ลุงเอ้ย ใส่คือสิงามเว้ย จักเขาเจ้าเอิ้นลายหยัง
บ้านเดียวมันเอาไป บ้านเดียว บ้านหนึ่ง บ้านหนึ่ง บ้านหนึ่งมันมีบ้านตัว 80 คูณ 2 เมตร บ้านหนึ่ง
ก็นี่ได้อยู่บ่
จักอัน
ได้ 16
ได้ 16
ตื้นตันใจแฮงป้าลุงเอ้ย บ่าวรุ่งก็ได้กล่าวคำว่าขอขอบคุณคุณป้า ลุงป้าทั้งลุง หรือว่าเบิดสุผู้สุคน คุณป้าหลายๆ เด้อที่ซัพพอร์ต หรือว่าซื้อบานประตูให้บ่าวรุ่งเนาะ ป้าลุงเนาะ บ่าวรุ่งก็ตื้นตันใจแฮงป้าลุงเอ้ย เว้าก็จนบ่อยากออก น้ำตากะหำหน่อย บ่เคยได้จักเทื่อป้าลุงเอ้ย จะได้เฮ็ดเฮือนให้มันแล้วล่ะป้าลุงเอ้ย พอดีได้ลุงเพิ่นเป็นช่างป้าลุงเอ้ย เพิ่นเป็นช่างเพิ่นมาเบิ่งให้ ก็สิให้เพิ่นนั่นแหละใส่ให้ป้าลุงเอ้ย เอื้อยน้องเฮาก็พอนั้นนี่ดอกบ่ลุงเอ้ย ลายหลาก็แบบบ่ลุงเอ้ย แบบมีลายก็แพง แต่ว่าแบบบ่ลุงเอานี่ก็สิบ่ แบบนี้บ่ลุงเอ้ย บ่ลุงมักแบบนี้ เพราะว่ามันเรียบๆ ดี บ่ลุงก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วเบิดบ่ลุงเอ้ย อยากเฮ็ดให้มันแล้ว ให้มันเป็นทาสีได้บ่ลุงเอ้ย บ่ลุงก็ขอนำป้าลุงหลายๆ เด้อที่ซัพพอร์ตบ่ลุง ขอเฮ็ดเฮือนให้บ่ลุงมันแล้วเด้อป้าลุงเด้อ สาธุ มีแต่ลายงามๆ บ่ลุงเอ้ย บ่ลุงก็ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆ เด้อที่ตื้นตันแฮงบ่ลุงเอ้ย ขอขอบคุณหลายๆ คุณป้า ร่ำรวยร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแฮง หาเงินให้ได้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เบิดสุผู้สุคนเด้อป้าลุง ให้บ่ลุงมาเท่านี้ก็กลับร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โอ้ย เจ็บขา เป็นตะปูน ใส่โค้งโค้ง เป็นตะปูน เมื่อย
มาพี่ เป็นอะไร
ถามบานหน้าเดียวเอาแบบใด
บานหน้าเดียว ไปเบิ่งอยู่ตะนั้นต่อ เดี๋ยวตัวมันว่าอ่อนบ่ เลือกเอาตัวใด
จักแล้วจ่ายเงินส่ำกันกับตัวใดอยู่แล้ว
สำคัญเราต้องเลือกไม้แดง เลือกไม้อันตัวสำคัญ
จ่ายตัวสำคัญ
ราคา
ยังสำคัญ
สี่ คู่หนึ่ง 4,000
ไม้ตัวเขาเลือกนะ บานเดียวนี่ แบบนั้นน่ะ
ตัวนี้ 2,000 บ่
แสดงว่ากีบหนึ่ง 3,000 ของเรา
คู่หนึ่ง 2,000 คู่หนึ่ง 4,000
เออ คู่ 4,000 เนาะ
นะ มันยังบานหน้าเดียวเด้ ตัวแผ่นเดียวเด้
ตัวข้างหลังเนาะ
เออ อันนี้ว่าเอาธรรมดาก็ได้
ข้างหลังธรรมดาก็ได้
เออ ละลาย
900 นั่นเนาะตัวนี้
900 แล้วละลายตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ 900
คือแม่น กินอีก
น้อยๆ 400 สี่ใช่ค่ะ
400 นะ 10 กีบก็ 4,000 20 กีบก็ 8,000 8,000 ก็ 400
8,400 บาท 21 เบิ่งดู
9400 บ่รวมตัวนี้เด้
เออ เจ้ามักตัวใดก็เอา ตัวใดก็ได้
สอง
ฮะ
9400
เออ เจ้าไล่บ่เป็นอีก
ตัวนี้ต่างหาก ตัวนี้
ตัวนี้ก็ต่างหาก
900 900 ก็ใส่ 4,000
กีบ 400 10 กีบ 4,000 20 กีบ 8,000 แล้วอีกกีบหนึ่งก็ 400 ตัวนี้ก็ต่างหาก แล้วว่าจะเป็นกีบ 400 บ่นี่ก็ได้
ตัวนี้มันก็ใหญ่นี่ มันส่ำ 2 กีบอยู่นะ เอาตัวไหน เบิ่งเถอะ
เอา
ตัวไหนเบิ่งดู
เบิ่งบานพับเลยไป แล้วเสร็จสิ้นแล้วป้าลุงเอ้ย มีแต่ถ้าเมือใส่ป้าลุงเอ้ย พอมาฮอดนี่ป้าลุงก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องบ่าวรุ่งยนต์จบมันเด้อป้าลุง โอ้ย หนาวแฮงป้าลุง ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆ เด้อ หาเงินหมื่น ให้ป้าลุงมาสองสาม ให้ป้าลุงมา ตอนนี้ก็ให้กลับร้อยเท่าพันเท่า ให้จนล้น จนหลายลีลอป้าลุงเอ้ย จนบ่มีบ่อนไว้พู้นป้าลุงเอ้ย สาธุ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วป้าลุงเอ้ย บานแบบนี้ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงมักแบบนี้ ตัวนี้สิเป็นทางหลังป้าลุง ส่วนทางหน้ามันสิเป็นแบบนี้ป้าลุง โอ้ ส่วนเก่าก็ป้าลุง ป้าลุงก็อยากให้มันแล้วเบิดป้าลุงเอ้ย อยากเฮ็ดโบกเบิดนะป้าลุง คันว่าได้ป้าลุงเอ้ย อยากได้สังกะโลบ่ ป้าลุงก็ขอนำป้าลุงหลายๆ เด้อ ขอกล่าว ขอกราบ ขอนำป้าลุงหลายๆ ซอยป้าลุงแหน่เด้อ เฮ็ดให้มันแล้วป้าลุงเอ้ย ป้าลุงก็อยากให้มันแล้ว หลังคาก็รั่วป้าลุงเอ้ย เห็นว่าดีๆ นั่นนี่นะ คือแบบชุดก่อนนั่นแหละที่ลุงบอยมาถ่ายนะป้าลุงเอ้ย มีแต่กระโปะ โปะแหกแตกกระโปะป้าลุงเอ้ย มีแต่หม้อแกงหม้อหยังมาโต่งน้ำป้าลุงเอ้ย ป้าลุงก็ขอกราบขอขอบคุณคุณป้านั่นแหละ คุณป้าหลายๆ เด้อ ทั้งเบิดสุคนที่ซอยป้าลุงเนาะป้าลุงเนาะ ให้คุณป้าได้เงินหลายๆ เด้อ สาธุ ให้ได้จนล้น จนบ่มีบ่อนไว้พู้นป้าลุงเอ้ย สาธุ ให้ป้าลุงมาซะนี่ก็ให้กลับร้อยล้านพันล้านเด้อป้าลุง สาธุ